สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ครับพบพ้อกันคือเก่าครับช่องคนรักวัวควายครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผมอยู่กับฮ้อยขวัญนะครับเนาะ ซำสูงคนเก่าคนเดิมเฮานี่แหละนะครับ ฮ้อยขวัญขายไวนะครับ เอาเพื่อบ่ให้เสียเวลานะครับเนาะ ไปเบิ่งไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
เอา มื้อนี้มีจักตัวครับ
สองตัวไปดิ
สองตัวเนาะครับ
<laughs> โอ้ย หานำเขาบ่ทัน
สองตัวเนาะ หายากเนาะ น้องห้อยเนาะ
หายาก หายาก
นะครับ ครับ เอาแม่แรก สูงเท่าไหร่ครับแม่ห้อย
แม่นี่ 135 35 บวก
135 บวก
ครับ
ลบนะครับเนาะ
บวกอย่างเดียว
บวกอย่างเดียว สูงกว่านี้อีกจีน้อย
35 36 ครับ
135 136 นะครับเนาะ เอาแม่นี่เนาะครับเนาะ
เนี่ย นี่อยากได้แม่คือแม่อีอ้วนๆ นั่นไหม
เพิ่นอยากได้เนาะ
มีบ่ฮ้อยขวัญมาสั่นนี่
พี่น้องเพิ่นถามหาหลายเนาะครับ
ได้มามั่งหั่น
ครับ
เฝ้าลงให้เบิ่งโลด
เนาะครับ เฝ้าลงให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะครับ
แม่นครับ เนี่ย เพิ่นตื่นๆ อยู่ เพิ่นมาไหม
มาใหม่เนาะครับเนาะ
ครับ เนี่ย
มีลูกมาแล้วนะห้อย
มีลูกมาแล้วหนึ่งตัวครับ
มีลูกมาแล้วหนึ่งตัวนะครับเนาะ
ครับ
มีลูกมาแล้วหนึ่งตัว สูง 135 บวกเนาะครับ พี่น้องครับ สถานะเพิ่นเป็นไงนะห้อยตอนนี้ครับ
ท้องว่างครับ
ท้องว่าง
ครับเนี่ย
เนาะครับ
เอาไปผสมเอา
ไปผสมเอา
นี่เอา
ทางไหนจังไหนครับนะให้ใกล้ขึ้นไปนะห้อย
ทางในก็สมบูรณ์ครับ
ใกล้จะขึ้นไปเพิ่นจังไหนเนาะ
เพิ่นกะคันรังไข่เพิ่นสมบูรณ์เพิ่นก็ขึ้นเด้
ใกล้จะขึ้นแล้วติครับ สถาภาพเพิ่นใกล้ผสมเนาะ
สังเกตเอาครับ ตรวจท้องให้ละ
ตรวจท้องให้แล้ว
ภายในนะครับ บ่มีปัญหา
ทางในบ่มีปัญหาเนาะครับ ทางในดีเบิดเนาะครับ
ว้า โอ้ หิวหญ้า
ใกล้ผสมแล้วเนาะ ในห้อยเนาะ
เอานี่
นี่ครับ เอากินหญ้าเบิ่งพร้อม
หญ้าเบิ่งพร้อม
นี่ครับพี่น้องครับ ให้พี่น้อง
นี่แหละครับ
นะครับ เปรียบเทียบกันตัดสินใจ
ใกล้เคียง ใกล้เคียงอีอ้วนล่ะก็มีตัวนี้ล่ะ แต่ว่าสูงกว่าเด้อครับ
ตัวอีตัวใหญ่เนี่ย
สูงกว่าตัวนั้น 3 เซน
โอ้ ตัวนี้สูงกว่าเนาะครับเนาะ
สูงกว่าครับ
นี่สูงกว่าเนาะครับ
ครับ เนี่ย
นี่สูงกว่าเนาะครับ ใช่ นี่เพิ่นบาด เอาพี่น้องมันชัดๆ โลดบาด
นี่ละ
นี่ครับ หาง หางนะครับ หางได้เข้านะพี่น้องเนาะ นี่ครับ
อ่างอยู่เด้อครับ อ่าง
อ่าง สายอ่างนะครับ
ครับ เนี่ย เอาเบิ่งหน้าเพิ่น
เอาเบิ่งหน้าเบิ่งตาแน่หน้าตา
เอาเพิ่น ขวัญสองทาง
ขวัญสองทางเพิ่น
ครับ หูงอนเด้ครับตัวนี้
หูงอนติแม่ห้อย
เนี่ย นี่ ฟ้อนเป็นอยู่ดี
หูก็ฟ้อน
ฟ้อนอยู่ดี
ครับ
เนี่ย
เขาเปิด
ตาก็ดีอยู่
เนาะครับ ตาเพิ่นแจ่มอยู่
ตาแต้มแก้มจ้ำอยู่
แจ่มอยู่
ครับ
ครับ
เอา
แล้วสิหิวหญ้าคือได้บุเพิ่นสิใส่แท้อย่างเดียวแม่น
หิว หิว หิว
อ้วนเนาะ อ้วนเลยหิวดี
อ้วนครับ อ้วน
อ่างเนาะแม่ห้อยเนาะ
ออกทางอ่างครับ
ครับ นมเนาะ
ได้สูงในอ่าง
นี่ครับ นมนะครับ นมตั้งสวย นั่น เรียนที่นี่แล้ว <laughs> เรียนที่นี่แล้ว นี่ถือว่าควายแข็งแรงดีแม่ห้อย
แม่นครับ
ถ้าสมกันแท้นะที
ถ้าลักษณะนี้มันเป็นสุขภาพเพิ่นดีครับ
สุขภาพมันดีแข็งแรง
เป็นธรรมชาติของควายอยู่แล้ว
กัน
ครับ
นี่นะที กันมากันแท้นี่นะทีนะห้อยที
แม่นครับ มันสุขภาพดีตัว มันแข็งแรง
ครับ
เพิ่นสิแสดงออกทางนี่ล่ะ
เอฟซีเพิ่นว่าจังได๋ก็ฮ้อย จะว่าเพิ่นส่งไปตอนเพิ่นว่าส่งไปน่ะแม่ เพิ่นว่ามันย่านมันตั๋วที่อิหยังก็
<laughs> เออ เดี๋ยวไอ้ตัวอ้วนน่ะแม่
ตัวอ้วนน่ะ
ทับช้างอุดรไว้แม่ โอ้ ฮ้อยขวัญ ซั่นว่า เออ ขอบคุณหลายๆ เด้อที่บ่ตั๋วแม่นะ <laughs> เอาคือว่าจั่งซั่นแม่มานะ
เออ
โอ้ย แม่ก็ได้ยินแต่คนว่า
ครับ
ซื้อของในเฟซในไลน์ในเน็ต มันเขาสิตั๋วพะนะ
เนี่ย
โอ้ แม่มักอยู่ ขอบคุณหลายๆ เด้อที่บ่ตั๋วพะนะ เออ มันบ่เป็นคือคนเว้าดอกพะนะ
เออ คนบอกก็ว่าไปเนาะ
ครับ อายุ เอา ถ้าเอาอยู่นี่ก็รับประกันให้
รับประกันให้ บ่ต้องห่วงเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
ซื้อหาบ่ต้องเว้าหาเลย
มันก็ตามภาพนะครับ
ครับ เอาความจริงเอาตัวจริงไปเลยเนาะ
ครับ โอ้ย อยากกินหญ้า
กินหญ้าดิ
เอาเนี่ย
เอากินหญ้าโลด กินหญ้าให้เพิ่นเบิ่งเนาะครับ เอาราคาได้ฮ้อย
ราคาดีครับ
ครับ
69 คะแนน
69 คะแนนเนาะฮ้อยเนาะ
ครับ ยังบ่ผสมเด้อ
ยังบ่ผสมเนาะครับ
ครับ
สารภาพ
จับตัดผสมเอาเอง
สภาพมันท้องว่างเนาะฮ้อยเนาะ
ท้องว่างครับ
69 คะแนนเด้อพี่น้องเด้อ นี่แม่นี่ สูง 135 36 เนาะฮ้อยเนาะ
35 บวก
35 บวกเนาะ
ครับ
พุ่นกินหญ้า
เนี่ย กินหญ้าให้เบิ่งครับ เลี้ยงง่ายไว้สิ
พุ่นน่ะ เอาพี่น้องมักแบบนี้เนาะครับ กินหญ้าดีๆ จังซี่ก็เอาไปเลี้ยงเนาะครับ พี่น้องครับ นี่เอาเป็นแนวเป็นแนวเนาะครับ เป็นแนวเป็นแนว
เอาเออ
เล็บเพิ่นพุ่นน่ะ กำไลเพิ่นนะครับ อ่าง สายอ่างเนาะครับ
เนี่ยครับ เป็นแม่บอกได้เลย
โทรมาหลายเนาะ ขอบคุณเอฟซีเนาะ เพิ่นโทรมาถามหลายเนาะ
ก็ขอบคุณเอฟซีที่ติดตามครับ แล้วก็ให้ความเชื่อใจ
เนาะครับ
ครับ เพราะว่าจังไดล่ะ สิว่าได้
เพิ่นโทรมาหลายเนาะ ให้ความไว้วางใจเนาะ
กันเนาะ
เอา
ครับ เอา
เพิ่นไปโลด เพิ่นอยากไปก็ได้ เพิ่นกินหญ้า เอาตัวต่อไปเนาะครับน้อยเนาะ
ครับ เอาตัวต่อไป
ครับ
เออ ผมอยากนอนน้ำ เอาให้เพิ่นนอนก่อน
นอนน้ำแล้ว โอ้ ผู้หลับนอนน้ำนี่
เอาตัวนี้
เปียกตมแล้ว
ครับ เนี่ย อันนี้ก็ ต่อไปเนาะ อันนี้ก็ถามหลายอยู่ หาควายแม่นางน้อย
นางน้อยเนาะครับ
อันนี้ก็หาใส่เอฟซีนั่นล่ะ เพราะเพิ่นถาม เพิ่นถามก็หามาให้เพิ่น
ครับ
ครับ ข้าสิโทรไปบอกเพิ่น เอ้า ก็จำเบอร์เพิ่นบ่ได้เนาะ
จำเพิ่นบ่ได้
ลงคลิปให้เบิ่งดีกว่า
ครับ ครับ
ครับ เอ้า
แม่นี่สูงเท่าไหร่นะฮ้อย แม่น้อยเนาะ
แม่นี่สิว่า 122 23 อยู่ดิครับ
ประมาณนี้เนาะครับ
ครับ
โอ้ แดดมาพอดีพี่น้องเอ้ย
ผมก็ลืมวัด
บาดนี้
แต่ว่าสิประมาณนี้นะ
นะครับ ประมาณ 200 102 103 เนาะ
ครับ
112 เอ้ย 122 123
122 ไปหา 125 นี่ล่ะ
ครับ ประมาณนี้เนาะครับเนาะ
ประมาณนี้ล่ะ
ลืมวัดซั่นว่า
มันฟ้าว
ให้ฟ้าว
เรื่องฟ้าวน้ำแดด
ฟ้าวน้ำแดด ย่านแดด
จอบเอาเลยนี่ ขี้ฝาก้อนนี้ ก้อนนี้ใหญ่มาแล้วเนาะ เอาแม่เอาเนาะ
จอบแดดเอาเนาะ
เนี่ยครับ
ย่านมันแดดนะครับ ย่านแดด ย่านบ่งาม ย่านมันบ่ชัดเนาะ ภาพก็ได้
ครับ เนี่ย
นี่ครับ
ผิวเพิ่นก็งามอยู่ เนื้อหนัง นี่ครับ ขวัญสองทางเด้อ
ถ้าประมาณนี้ ประมาณจักเดือนได้ฮ้อย
นี่ดีครับ
ครับ รุ่นนี้
บ่ประมาณ 15 16 เดือนแล้วบ่
นี่เนาะ 15 16 เดือนน้อยๆ เนาะ
ครับ
เอาเบิ่งรอบๆ ตัว แต่ว่าผิวดีเนาะน้อยเนาะ
ผิวดีครับ เนื้อหนังดีตัวนี้เด้อ
ผิวดี
ออกสีหลอกเรา ครับ นี่แข้งขาก็งามอยู่ เอา
เอาหาของใส่เงินเนาะน้อยเนาะ
ครับ
เลี้ยงยาวๆ ครับ เลี้ยงยาวๆ เนาะ ครับ เลี้ยงยาวๆ เลี้ยงโดนๆ ไปเนาะครับ ต่อไปก็เป็นราคาอยู่แล้วล่ะเนาะครับเนาะ
ผู้คนก็มักแบบนี้ผู้คนก็มักแม่อ่างๆ
ครับ
ใหญ่ๆ อ้วนๆ ผู้คนก็มักจ่อย
นะครับ
ครับ
มักทรงแบบนี้นะครับ
มันมักบ่คือกันนะครับ เพราะว่าคือว่าล่ะเนาะ ถ้ามักถืกตัวมักก็ยังเอา
ครับ
ครับ บ่แม่นว่าซื้อตัวมักไปแล้วสิไปเลี้ยง เลี้ยงไปเลี้ยงเปิดเด้ครับ
มันสิเบี้ยติ
แนวจังซี่ต้องซื้อตัวเจ้าของมัก
เจ้าของมักแพงเลยก็ซื้อ
เออ ก็แพงหลายก็อย่าซื้อ <laughs> มันสิแพงโพด
ครับ
ก็ซื้อตัวเจ้าของมักเลี้ยงไปบัดนี้แนวจังซี่เฮาแยงซุมื้อเนาะ
ครับ
เกี่ยวหญ้ากิน แยงเช้าแยงแลงนี่ครับ ถ้ามันเบื่อ เบื่อก็อย่าขาย
คันมักนี่ ครับ โอ้ คันมักนี่เลี้ยงได้บ่เบี้ยติ
คันบ่มักขาดทุนปานใดก็ขายดิ
เออ
ผมเห็นแล้วว่า
ครับ
อันนี้ประสบการณ์เจ้าของดอก
ครับ คันบ่มักเนาะ
ครับ ถ้ามักนี่เลี้ยงบ่เปิดตัวครับ เฮาต้องหาตัวมัก
ครับ
แม่นครับ
แม่นอยู่ดอก มันอยู่หลักการซื้อเนาะ นี่คือว่าเฮาต้องซื้อตามที่เฮามัก
แม่นครับ ซื้อตัวเฮามัก แม่น
แม่น้อยเนาะครับ นางน้อย เอาราคาเท่าไหร่นางน้อยนี่ตัวนี้
ราคาสิครับ
ครับ
เอาเปิดไว้ 42 คะแนน
42 คะแนน
ครับ
เอาก็ถืกแท้นางน้อย
ก็ต่อได้คือเก่า
ก็ถืกแท้ ก็
ต่อได้อีกคือเก่า ครับ
นี่เปิด
ค่ารถดอก
เปิดผิดบ่นี่สนอก
บ่ครับ
เอ้า 42 คะแนน ต่อรองได้อีก
ครับ ต่อได้อีกอยู่
ครับ ต่อรองได้อีก โอ้ แดดมาแล้วอีกพี่น้องเอ้ย
ครับ นั่น เห็นบ่ เบิดแล้ว ก้อนใหญ่
โอ้ย แดดมาแล้ว เอา
เอาครับ
ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับ
เอา มื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อน แดดไล่ แดดไล่
แต่ว่าผมสิไปเบิ่งอันนั้นเด้ ผมสิไปเบิ่งคนนอนจากเขา
โอ้ ครับ เอาได้ ได้
ครับ ครับ ครับ
ครับ
ไปเบิ่งมาเธอนอนน้ำจากเขาเนี่ย นี่ บ่แม่นว่าหนหยังได้มาหัน หนสินอนน้ำพี่น้องครับ นี่ นี่ครับ เพิ่นสินอนน้ำพี่น้องครับ นี่บ่แม่นหนหยังเด้ เพิ่นอยากนอน นี่นะครับ ธรรมศาสตร์เนาะครับเนาะ ธรรมศาสตร์ควายเฮานี่เป็นสิแหละครับ สุขภาพดี เพิ่นสินอนอยู่ที่แหละครับ นี่ครับ นี่นั่นผมว่าเปียกนอนอยู่ตรง เอาสำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อพี่น้องนี่ เอาเห็นจบด้วยภาพเล่นน้ำเล่นตมของเธอนี่แหละเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ